สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กัลคลินิกนมแม่มาแล้วนะคะสำหรับการไลฟ์ให้คำปรึกษาประจำวันพุธค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้พี่กัลนะคะ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ที่เข้ามานะคะ ใครมีปัญหานะคะ ก็พิมพ์คำถามไว้ก่อนได้เลยค่ะ ในไลน์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่กัลจะตอบคำถามให้นะคะ ไลฟ์กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องของการตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สวัสดีค่ะ คุณคุณแม่นะคะ คุณแม่เปิ้ลหรือเปล่าคะ ทีนี้นะคะ พี่กัลคือเมื่อเช้าด้วยความที่ รีบจะไปทำงานนะคะ ก็เลย ก็เลยทิ้งโพสต์ไว้นิดนึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ว่าแต่ละท่านนะคะ ตั้งเป้าอย่างไรนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เรามาไลฟ์เรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต้องมีเป้าหมายไหมนะคะ แล้วตั้งยังไงที่จะทำให้คุณแม่ไม่ท้อ แล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จนะคะ วันนี้พี่กัลก็จะมาสอนเทคนิคนะคะ เรื่องของการตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายได้เนาะ ทีนี้นะคะ พอพอมาไลฟ์เรื่องเรื่องการตั้งเป้าหมายหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ทำตัวแบบเป็นไลฟ์โค้ชหรือเปล่า ช่วงนี้กำลังดังนะคะไลฟ์โค้ชต่างๆนะคะ ไม่ใช่คือพี่กัลแค่มีโอกาสได้เรียนเรื่องของการตั้งเป้าหมายมาบ้าง แล้วก็พอนำมาใช้ในการดูแลคนไข้นะคะ เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ รวมทั้งตัวพี่เองก็ใช้การตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ก็เลยทำให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จ ก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ แล้วก็อยากให้คุณแม่นะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์กำลังจะมีลูกหรือกำลังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ย มาตั้งเป้าหมายกันค่ะ มาตั้งเป้าหมายเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะคะ ซึ่งการตั้งเป้าหมายเป็นที่ยอมรับในสังคมทั่วไปอยู่แล้วว่ามันจะทำให้ เราประสบความสำเร็จในเรื่องที่เราตั้งเป้าหมายได้นะคะ ก็คือจะมีเทคนิคการตั้งเป้าหมายที่ทำให้ถึงเป้าได้อย่างสำเร็จ พร้อมกับ วิธีทำยังไงที่จะถึงเป้าหมายนะคะ ในวันนี้ที่พี่กัลจะพูดถึงนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกบ้างไหมคะ ถ้าเคยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกบอกพี่กัลบ้างก็ได้นะคะ พี่กัลจะได้รู้ว่าเออการไลฟ์ของพี่กัลทำให้ไปถึงแม่ที่ยังไม่เคย เข้ามาที่เพจหรือว่า YouTube พี่กัลนมแม่นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่า ไปถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่นะคะ คือวัตถุประสงค์ที่พี่กัลนะคะ มาทำไลฟ์ทำ YouTube ทำเพจนะคะ เป็นพยาบาลนะคะ เป็นพยาบาลนมแม่เนี่ยค่ะ พยาบาลคลินิกนมแม่ แต่มาทำไลฟ์ทำ YouTube เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อให้คุณแม่เนี่ยเข้าถึงแหล่งความรู้ ได้รู้ ได้รับความรู้นะคะ เรื่องของนมแม่หรือการเลี้ยงลูกเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คิดว่าจะช่วยให้แม่ๆเนี่ย ไม่เครียดเรื่องของนมแม่แล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นะคะ ก็เลยมาทำเรื่องของโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ ที่พี่กัลทำเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์นี้เป็นหลักเลยค่ะ ดังนั้นใครเข้ามาครั้งแรกนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ มาครั้งแรกมาหลายคนเลยค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ ที่มีคนเข้ามาครั้งแรกนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาครั้งแรกเนาะ ใครเข้ามาแล้วพี่กัลก็เลยอยากจะให้ช่วยแชร์ไลฟ์นะคะ เพื่ออะไรเพื่อไปถึงคนที่ยังไม่เคยมาฟังพี่กัลพูดหรือมาฟังไลฟ์ของพี่กัลนะคะ เพราะว่าเรามาฟังเราไลฟ์นี่เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มาฟังความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ เอาละค่ะ สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อเลยค่ะ เรื่องของการตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ เออ สำหรับการตั้งเป้าหมายเนี่ยสำคัญแน่นอน เพราะว่าจะทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของเราสำเร็จตามความตั้งใจของเรานะคะ แล้วทีนี้เราจะตั้งยังไงดีสำหรับเป้าหมายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ถ้าตั้งยากๆมันก็จะสำเร็จยากนะคะ วันนี้ก็มีหลักการค่ะในการตั้งเป้าหมายมาฝากค่ะ เราจะใช้หลักการสมาร์ทนะคะ คือเป็นหลักทั่วไปที่นิยมในการเลี้ยงในการตั้งเป้าหมายในชีวิต การตั้งเป้าหมายไม่ได้ทำได้เฉพาะไม่ได้ต้องทำเรื่องของนมแม่อย่างเดียวนะคะ การลดน้ำหนัก การออกกำลังกาย การทำงานทุกอย่างเราต้องนำการตั้งเป้าหมายไปใช้ แล้วจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ควรสอนเรื่องของการตั้งเป้าหมายในลูกด้วย อย่างเช่น เอ่อ ลูก อย่างเช่นนะคะ สอนลูกว่าตั้งตั้งเป้าว่าหนูจะจะทำการบ้านเนี่ย เสร็จภายในกี่โมง กี่ชั่วโมง กี่นาที อะไรอย่างเงี้ย คือให้เขารู้จักตั้งเป้าในระยะอันสั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เป้าหมายที่ดี เป้าหมายที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ เป้าหมายที่ดีคือเป็นเป้าหมายที่เราสามารถทำได้จริง ไปถึงได้จริงนะคะ ลักษณะเป้าหมายที่ดีโดยใช้หลักการสมาร์ทนะคะ ข้อแรกนะคะ คือเป็นเจ้าเป็นเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง กรณีที่เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เราจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ แต่การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีสองทาง คือการให้ลูกกินขวดและการให้ลูกกินเต้า หรือการให้ลูกกินขวดและเต้าควบคู่กันไป หรือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่บางคนอาจจะเป็นนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนอาจจะเป็นนมแม่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นแม่น้ำนมน้อยนะคะ ดังนั้นการตั้งเป้าหมายเราจะต้องเฉพาะเจาะจง เช่น พี่กัลตั้งเป้าหมายว่า พี่กัลจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวโดยการให้เต้าร่วมกับการให้ลูกกินขวดเพื่อไปทำงาน อย่างน้อย เป็นระยะเวลา หก เดือนแบบนี้เป็นต้น คือเราจะต้องลงรายละเอียดลงไปนะคะ อย่างเช่นบางคนเป็นแม่ปั๊มล้วน แม่ปั๊มล้วนก็อาจจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะเลี้ยงลูกปั๊มนมให้ลูกให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หก เดือนแบบนี้นะคะ หรือคุณแม่ที่น้ำนมน้อยแล้วกำลังจะกลับมากู้น้ำนม คุณแม่ก็ต้องตั้งเป้านะ เพื่อให้เราไปมีความพยายามให้ไปถึงเป้าหมาย อย่างเช่นคุณแม่อาจจะบอกว่าถ้าคุณแม่มีนมน้อยแล้วลูกธรรมดาลูกกินนมแค่ประมาณไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแม่อาจจะตั้งตั้งเป้าว่าอยากให้ลูก คุณแม่จะให้ลูกกินนมแม่เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของนมที่กิน หรืออาจจะง่ายๆ ถ้าลูกกินนมวันละ หก ขวด คุณแม่บอกว่าให้ลูกกินนมแม่อย่างน้อยวันละ สาม ขวดนาน สาม เดือน แบบนี้เป็นต้นนะคะ คือเป้าหมายคือต้องเฉพาะเจาะจงลงไปและชัดเจนนะคะ หลักการที่สอง การตั้งเป้าหมายจะต้องวัดผลสำเร็จได้นะคะ ก็คือต้องมองแล้วเห็นภาพเป็นรูปธรรมนะคะ เช่นนะคะ เรา เราอยาก มีเงินเดือน สมมุติว่าเรื่องของเงินเดือนก่อนเลย เราจะมีเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น อย่างเงี้ยเป็นต้น คือระบุจำนวนตัวเลข เช่นเดียวกันในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ เราก็ตั้งเป้าไปเลยค่ะ เราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว โดยการเข้าเต้า หก เดือน หลังจากนั้นนะคะ เราอาจจะขยับเป้าของเราได้นะ ในการที่เราถึงเป้าแรก เราอาจจะไปเป้าที่สอง อาจจะเป็นหนึ่งปีนะคะ หรืออาจบางคนคิดว่าหลังสามเดือนเป็นเรื่องยากแล้ว อาจจะตั้งเป้าสามเดือน แบบนี้เป็นต้นนะคะ หลักการที่สามนะคะ คือขึ้นอยู่กับหลักความเป็นจริง อย่างเช่นที่พี่กันบอกว่า สมมุติว่าแม่เนี่ยเป็นแม่ทำงาน แล้วเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ลาคลอดได้สามเดือน ถ้ากลับไปทำงานสถาน เอ่อ ที่ทำงานไม่เอื้อในการปั๊มนม หรือไม่สามารถปั๊มนมได้ เป้าหมายของแม่นะคะ เป้าหมายก็ต้องเป็นไปได้ ไม่ใช่แม่ไปตั้งเป้าว่าแม่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อย่างเดียวหนึ่งปีนะคะ จริงๆแล้วคือถ้าสามเดือนแรกคุณแม่อาจจะเลี้ยงได้ เพราะแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูก และอาจจะทำสต็อกได้จนถึงหกเดือน แต่หลังจากที่คุณแม่ไปทำงานแล้วคุณแม่ไม่ได้ปั๊มหรือปั๊มนมไม่ได้เลยนะคะ ถ้าคุณแม่ไปตั้งเป้าหมายแบบว่าหนึ่งปี คุณแม่จะกดดันตัวเองค่ะ คือเป็นไปได้ยากเนี่ยเราจะไม่ตั้ง เราต้องตั้งเป้าหมายที่เราคิดว่าเราจะไปได้ถึงนะคะ หรือทำได้จริงเนาะ หลักการข้อที่สี่นะคะ หลักการข้อที่สี่คือ เป้าหมายเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องและมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็สำคัญกับเรานะคะ เราจะต้องรู้ว่าเออที่เราตั้งเป้าหมายนะคะ ลูกได้กินนมแม่เนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะ คือหนึ่งแน่นอนน้องเราลูกเราจะแข็งแรง ลูกได้ประโยชน์จากนมแม่นะคะ ลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ลูกแข็งแรง แม่หุ่นดีกลับมาเร็ว ลดค่าใช้จ่าย คือถ้าเราดูแล้วเออมันมีความสำคัญกับเรานะคะ ทำให้เราตั้งเป้าหมาย แล้วเราก็จะได้มีความพยายามที่จะไปถึงนั่นเองค่ะ และหลักการข้อที่ห้าในการตั้งเป้าหมายคือจะต้องมี ระยะเวลาที่ชัดเจนนะคะ ก็อย่างเช่นระยะเวลาหกเดือน หนึ่งปีนะคะ หรือว่าสองปีตามที่คุณแม่ตั้งกันมานะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วนะคะ อย่างเช่น สมมุติพี่กัน คุณแม่คน คุณแม่นะคะ ลองตั้งเป้าหมายให้พี่กันลองดูสิคะ คุณแม่ที่เพิ่งให้นมลูกหรือเพิ่งคลอดหรือว่ากำลังตั้งครรภ์นะคะ ลองมาตั้งเป้าหมายนะคะ ในไลน์นี้ได้เลยค่ะ ว่าแม่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กี่เดือน ด้วยวิธีการไหน แม่จะเป็นแม่ปั๊มล้วน แม่จะเข้าเต้าร่วมกับให้ขวดนมนะคะ หกเดือน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างพี่กันนะคะ อ่า พี่กันตั้งเป้าหมายแรกว่า หก เดือน แล้วทีนี้พี่กันจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรนะคะ ก็มีวิธีการไปสู่เป้าหมายนะคะ ที่เราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ หลักการแรกเลย วิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายคือ ก่อนตั้งเป้าหมายแน่นอนค่ะ เราจะต้องแน่วแน่นะคะ ตั้งใจ ที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างแท้จริงนะคะ เราจะไม่อิงตามกระแสนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นดาราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ คุณแม่ก็รู้สึกเฮ้ย เหมือนอยาก เหมือนมีไอดอลมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้เราดูแล้วเราอยากเลี้ยงตามอะไรแบบนี้ คือมันจะทำให้การไปสู่เป้าหมายของเราไม่สำเร็จ เราต้องมั่นใจว่าเฮ้ย เราอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างแท้จริง ต้องศึกษาข้อดีข้อเสีย เออ อุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ว่าเราจะฝ่าไปได้ไหม คุณแม่ต้องศึกษาตรงนี้นะคะ แล้วก่อนที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ คุณแม่จะต้องศึกษาว่าเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ เพื่อเราจะไปศึกษามาก่อนนะคะ แล้วเราก็มากำหนดเป้าหมายค่ะ โดยวิธีการที่สองคือเราก็กำหนดเป้าหมายโดยใช้หลักการที่พี่กัลบอกไปแล้วคือหลักสมาร์ท ต้นต้นเรื่องนะคะ อันนั้นคือก็ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน อันที่สามค่ะ มีการวางแผนค่ะ การไปสู่เป้าหมายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เราจะต้องมีการวางแผนนะคะ พี่พี่กัลเคยสอนเรื่องการเตรียมตัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาแล้วนะคะ โดยการวางแผนหมายถึงว่าเราจะต้องวางแผนว่า อ่า ลูกหนึ่งเดือนกินเต้าล้วน พอลูกสอง ลูกสองเดือนเราจะเริ่มให้ขวดนะคะ โดยระหว่างหนึ่งเดือนนี้เราจะเริ่มเริ่มทำสต็อก สองเดือนน้องให้เริ่มให้ฝึกขวดค่ะ สามเดือนนะคะ แม่จะต้องมีสต็อกกี่ถุงแล้ว เมื่อไปทำงานคุณแม่จะปั๊มนมไว้ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ มองให้วางแผนนะคะ เพื่อจะได้เห็นปัญหาและจะได้หาทางแก้ไขไว้ก่อนนะคะ เราก็จะได้ เมื่อลงมือทำเราก็จะไปถึงเป้าหมายได้นะคะ แม่จะต้องมีการวางแผนนะคะ ตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ ในการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะ ข้อที่สี่ค่ะ ในการไปสู่เป้าหมายที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ การลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ค่ะนะคะ อันนี้เราก็ต้องลงมือปฏิบัติจริง ไม่ใช่อย่างตั้งเป้าไว้อย่างเดียว แต่เราไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย ไม่ได้แก้ปัญหาอุปสรรคที่เจอเลย คือยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำให้เราไม่ไม่ถึงเป้าหมายนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ สร้างความสำเร็จต่อเนื่อง เช่น ถ้าเราตั้งเป้าไว้สามเดือน บางคนชอบเป้าสั้น เพราะว่าถึงแล้วสบายใจนะคะ เราก็ ถ้าถึงสามเดือนปุ๊บ เฮ้ย น้ำนมเราก็ยังเยอะอะ ไปต่อ เราก็ตั้งเป้าต่ออาจจะเป็นหนึ่งปี ไปเลย หรือว่าหกเดือนนะคะ ส่วนใหญ่พี่กัลจะแนะนำแม่ว่าให้เราตั้งเป้าแรกก่อนสามเดือนนะคะ พอสามเดือนไปแล้วก็มาที่หกเดือน แล้วก็มาที่หนึ่งปี เพื่อให้คุณแม่มีกำลังใจแล้วก็ไม่กดดันตัวเองนะคะ พี่สังเกตว่าแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ พอเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ถึงช่วงเวลาประมาณหกเดือน คุณแม่จะเริ่มรู้สึกสบายแล้ว ให้ต่อก็ได้หรือหยุดก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ขยับเป้าไปได้เรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าถึงหนึ่งปีแล้วยิ่งชิล สองปียิ่งชิลไปใหญ่ค่ะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องเลิกนมแม่นะ ถ้าสองปีถ้าแม่ยังชิลอยู่ให้ให้ลูกกินได้ แม่ก็ให้ต่อได้นะคะ คือการตั้งเป้าช่วงแรกจะทำให้แม่ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เพื่อถึงเป้าไง คนเราเหมือนมีทุกคนนะคะ พี่ว่ามนุษย์ทุกคนโดยมนุษย์โดยเฉพาะมนุษย์แม่ พี่ว่ามีความตั้งใจและความพยายามค่อนข้างสูงเพื่อเพื่อไปถึงเป้านะคะ ดังนั้นค่ะ เราก็มาตั้งเป้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันค่ะ ใครตั้งเป้าถึงเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ต่อไปค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะมาตอบคำถามแล้ว